อาชีพไรเดอร์เนี่ยรายได้คุ้มกับงานที่ทำไปไหมครับ
โอ้โห ถ้าถามผมตอนนี้นะ ส่วนตัวผมมองว่าเริ่มจะไม่คุ้มแล้ว เพราะว่าอะไร แต่ก่อนค่ารอบมันสูง ตอนนี้มันถูกปรับต่ำลง ต่ำลง ต่ำลง จนบางคนเนี่ยไม่ไหวจนต้องออกไปทำอาชีพอื่น ส่วนคนที่ทำได้อยู่ตอนนี้อาจจะอยู่ในส่วนของคนที่แบบพอรับได้ แต่รายได้มันจะไม่แน่นอน อย่างเช่น A ทำงาน สิบ ชั่วโมง วันนี้ได้ ห้าร้อย B ทำงาน สิบ ชั่วโมงเหมือนกันได้ สองร้อย แล้ววันนี้ A ทำงาน สิบ ชั่วโมงเหมือนเมื่อวาน แต่ได้มา หกร้อย อาจจะมากกว่าเดิม หรืออาจจะน้อยกว่าเดิมเป็น สองร้อย ก็ได้ แล้วก็ค่ารอบของแต่ละโซนพื้นที่เนี่ยก็ไม่เท่ากันด้วย อย่างเช่น ต่างจังหวัดค่ารอบจะน้อยมากๆ ถูกปรับต่ำลงเนี่ยก็น้อยลงไปอีก และในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีแบบกรุงเทพชั้นในชั้นกลางชั้นนอกโซนปริมณฑลในส่วนนี้ก็ไม่เท่ากันอีก ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยเรามีแน่นอนอยู่แล้ว มันมีแอบแฝงค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเราต้องยอมรับอยู่แล้ว ถ้ามองว่าคุ้มหรือไม่คุ้มมันอยู่ที่ดุลพินิจและความพึงพอใจของแต่ละคน แต่ถ้าถามผมในตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มจะไม่คุ้ม เพราะว่าค่ารอบแต่ก่อนมันสูง ตอนนี้มันถูกปรับต่ำลงค่อนข้างมาก